สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ น้องกายจะเอาของเล่นอันนี้มาให้เล่นให้ดู เป็นของเล่นเมบาเอะของพี่อาย แต่ว่าอันนี้อันเก่าแล้วกำลังคิดว่า <laughs> จะทิ้ง <laughs> ก็เลยเอามาให้น้องกายลองเล่นดูก่อนนะ อันนี้จะเป็น เป็นบล็อกแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องกายทำน้องกายทำทำอันนี้ครับ อันที่หนึ่งก่อนทำให้แม่แม่ดูครับ อันนี้นะ เสร็จแล้ว เก่งจังเลย แย่ ต่อไปอันที่สองอันนี้ครับ อันนี้นะทำได้ไหมอืมโอเค เย่เย่ต่อไปอันที่สามอันนี้ครับทำได้ไหมครับ อืม สู้ๆนะ
見てできた。
โอ้สุโก้ยเก่งเก่งเก่ง
これ。
ต่อไปต่อไปอันนี้อันนี้ครับ อันนี้
えーと、これと、
อืม
と、
อันนี้นะ
これ、
อืม
これ。
โอ้เก่งจังเลยเอาเอาหล่นหล่นหล่นฮ่าฮ่าฮ่าหล่นหล่นเย่เก่งที่สุด ต่อไปอันนี้ครับ ยากนะ อันนี้ยากแล้วทำได้ปะครับ
うん。
อืม
できるよ。
อืม สีชมพูใช่ไหม
ここれ
อืมสีชมพูนะ ต่อไปสีอะไรครับ
あとはね。
อืม
あこれでしょ。
อืม
で、あと、
อืม
これ。
โอ้เก่งจังเลย
あとここ
ฮะ
ここ。
ก็ถูกแล้วครับ
え、あ
อ่า
あ。
ไอ้ต่อไปอันนี้ อันนี้ครับ อันนี้ครับ
えっと、できるよ。
ทำได้ใช่ไหม ทำยังไงครับ ทำให้แม่แม่ดูหน่อยครับ
えーっとね。
อืมอืม
あ、違う。
あれ違う。
あ。
あ、あ、อันนี้ล่ะ
これ。
อืม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อีสุโกยเก่งจังเลย ตัดจิตัดจิเย่เย่ต่อไปนะ แม่แม่มีอีก ยากด้วย ยากเลยมุตุกาชิละยาก ทำได้ปะ
難しくない。
อะไรไม่ยากแม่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 เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อนบันไดนี่ บันได ที่เป็นแบบบันไดเนี่ย อืม ไหนอีก อืม
ここ。
อ่ะนั่นพุง ทำอะไร เปิดทำไมพุง
うん。
อืม
これ。
ทำไงอืม
これで。
อืมอืม
これ。
เปิดพุงทำไม
これ。
<laughs> ไม่ต้องเปิดพุงเอาต่อไป
え？
อันนี้อะยังไม่เป็นเลยนะ ของลูกยังไม่เป็นบันไดเลยนะครับ อืม สีชมพู เย้ เย่ยัง เย่ยัง โอเคไหม
イエーイ。
เย่ โอเค ต่อไปอันไหนดี อันนี้ไหม อันนี้ไหม
やったよ。
อ่า
やったよ。
ยัดตะทำแล้วเหรอ
これやってない。
อ่าทำอันนี้ทำอันนี้
えーと、次はね。
อืม สีเหลืองนะ
これで。
อืม
反対じゃなくて、
อืม อืมสีอ่าสีชมพู
暗くなっちゃった。
อืมได้จบได้จบเดี๋ยวแม่แม่เปิดให้แม่แม่เปิดให้
え、いいか。
อืมลูกทำสิลูกทำอืมมาเปิดเปิดให้ไออันนี้ อันนี้อันเดียวก็พอแล้วไหมเหนื่อยยัง ไม่เหนื่อย
ไม่เลย
ไม่เหนื่อยอ่ะไม่เหนื่อยมันทำไป สีเหลืองวาง สีชมพู อืม
しょうがないよ。
อืมอืมเหมือนยังครับ
まだ、
และสีฟ้าอยู่ตรงไหน
まだ。
ยังเนาะอ๋อโอ้โห อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้ อันนี้ข้างบนครับ อืม
何？これ。
โอเคยัง
あれ。
เหมือนยังครับ เหมือนแล้ว เย่จ้าใช่ โอเคยัง อ๋อ อีกอันนึงอ๋ออ๋ออีกอันนึงอ่ะ อีกอันนึง อีกอันนึง อีกอันนึงดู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 อ๋อเสียงดังอีกชั้น
ちょっとうるさい。
ครับ งั้นลูกก็ทำเลยลูกทำ
えー。
อืม อย่างนี้ อันนี้นะอืม
あと、
อืม
あとはね。
ตรงนี้ไง ตรงนี้ไง
これは、
อืม
ところにこれ。これだよ。
เก่งจังเลย เย้ สนุกไหมครับ ไม่สนุก
これやってないの。
<laughs> ทำแล้วไงเมื่อกี้ ทำอีกก็ได้นะ ถ้าชอบ
線はなくなってるから。
อะไรละละทำอีกก็ได้นะ เนี่ยจริงๆ อันนี้ก็เป็นแบบรูปแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยแหละเป็นที่ที่น้องไอเขาไปเรียนเสริมมา เหมือนกับอันนี้จะเป็นสอนให้ดูเรื่องสีแล้วก็มุมของมุมของภาพด้วยอ่ะ
よ、いや、よ。
อืม ก็ถ้าใครอยากลองเอาไปดัดแปลงเล่นดูเองบ้างก็ไม่ได้ห่วงนะคะ
いや。いや。
ก็แค่
よ。
หาอะไรมาตัดเป็นสีๆแบบเนี้ย แล้วก็ทำให้เด็กๆเขาได้คิดได้ลองทำดู สนุกไหมครับ ไม่สนุกอีกแล้ว โอ้ <laughs> บายบาย
これやってる。え？
บายบายก่อน บายบาย。